สวัสดีครับพี่น้องครับเมื่อนี้วันพาพี่น้องมาอยู่ที่ประกาศิตฟาร์มครับตัวนี้วัวตัวนี้ชื่ออะไรครับ
จอนนี่ครับโพเลตจอนนี่
ครับ
ครับล้วนธรรมชาติครับตัวนี้
ตัวนี้นะครับเป็นล้นธรรมชาตินะครับตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับตัวนี้ครับ
อายุ2 ปีครับ
อายุ2 ปี
ใช่ครับ
ตัวนี้เจ้าตัวนี้อายุ2 ปีแต่ว่าจุดเด่นคือเรื่อง
โครงสร้างความใหญ่เม็ดสีครับตัวนี้
ตัวนี้นะครับอายุเพิ่ง2 ปีจุดเด่นคือเรื่องล้นธรรมชาตินะครับแล้วก็จุดเด่นคือเรื่องกระดูกครับกระดูกโครงสร้างเนาะ
ครับ
พ่อเขาตัวไหนครับ
พ่อเขาสติงเลย์ 10/0 ครับ
โอ้พ่อเป็นสติงเลย์ 10/0แม่นะครับ
ครับแม่วินเชสเตอร์ 99/3 ครับ
แสดงว่าอย่างนี้คือเป็นสายสติงเลย์ด้วยนะครับสติงเลย์คือเรื่อง
ใช่ครับ
โครงสร้าง
ครับ
นะครับแล้วก็แม่ก็คือ
เม็ดสีครับ
เม็ดสีพูดง่ายๆว่าตัวนี้คือมันคือวัวตัวนี้นะครับมันอายุเพิ่ง2 ปี มันเอาโครงสร้างมาก่อน
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
คือวัวตัวนี้มันเอาโครงสร้างมาก่อนทีนี้เนื้อหนังมันค่อยตามมาเพราะว่าวัวพวกนี้มันจะใหญ่ ถ้ามันใหญ่จริงๆมันจะอายุประมาณสัก 4-5 ปีมันจะเนื้อจะมาแต่นี่คือได้เรื่องโครงสร้างมาก่อนแต่วัวเนี้ยคือชาวบ้านชอบเพราะว่ามันได้เรื่องกระดูก ใช่ไหมครับคือขอแค่ขาใหญ่
ครับ
คือถ้ากระดูกใหญ่โครงสร้างใหญ่นี่คนชอบครับตอนนี้นะครับก็คือจุดเด่นของเขาคือเรื่องโครงสร้างเรื่องล้นธรรมชาตินะครับแล้วก็เรื่องเม็ดสี
ครับ
ใช่ไหมครับตัวนี้ก็คือพูดง่ายว่าถ้าใครต้องการที่โครงสร้างใหญ่นะครับแล้วก็เม็ดสีดีนะครับแล้วก็ลำตัวยาวจบที่เจ้าอะไรนะครับ
จอนนี่ครับ
เจ้าจอนนี่นะครับตัวนี้
โล้นธรรมชาติครับตัวนี้
ล้นธรรมชาติแล้วก็ตัวนี้เคยผ่านสนามประกวดมาเนาะแต่ทีเนี้ย
ครับได้มา4แชมป์ครับตัวนี้หมูหัน
ฮะ
4แชมป์ครับ
4แชมป์
ครับอีก6รองแชมป์ครับ
โอ้ได้แชมป์มา4แชมป์อีก6และอีก6ก็คือรองแชมป์
ครับ
ก็คือพูดง่ายว่าผ่านสนามประกวดมามีถ้วยรางวัลการันตี
ครับ
ของแชมป์นะครับก็คือมันยังไม่ถึงอายุของเขาที่เขาจะได้เจริญเติบโตแต่ว่ามันได้โครงสร้างมาก่อนเนาะ
ครับ
ตอนนี้อนาคตจะมีน้ำเชื้อจำหน่ายไหมครับ
มีแล้วครับน้ำเชื้อมีแล้วครับ
น้ำเชื้อมีแล้ว
ครับ
ชุดหนึ่งเท่าไหร่ครับ
ชุดละ1,000ครับ15หลอดเหมือนกันครับ
ชุดละ 1,015 หลอดยังฟันน้ำนมอยู่ใช่ไหมวัวตัวนี้
ใช่ครับฟันยังไม่หลุดครับ2 ปีกับ3เดือนแล้วฟันยังไม่หลุด
โอ้ 2 ปีกับ3 เดือนแต่ยังเป็นวัวแบบฟันน้ำนมอยู่นะครับตัวนี้นะครับ
ใช่ครับ
ชุดหนึ่ง15 หลอด นะครับอ่ะถ้าใครสนใจน้ำเชื้อตัวนี้ ติดต่อไงครับ
ก็เฟซสวนมะนาวพิรวันครับ
ครับ
แล้วก็เบอร์โทร 0843322249 ครับ
ครับ ประกาศิตฟาร์มครับ
ประกาศิตฟาร์มครับขอนแก่นครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ